สองสามแดงหรือว่าจะได้ก็โทรทักกันเข้ามานะครับผมต่อราคากันได้นะครับผมบ่ค่อยอันนี้หรอกครับ ใครอยากได้ ขอฟรีก็สิให้นะครับมื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผมนกเขาใหญ่ไปลอยครับอาจารย์มื้อนี้ สิมาเปิดแบ่งนกนะครับผมนกเฉลยนะครับนกไม้นะครับผมไม้แล้วครับ2 เดือน3 เดือนนี่แหละครับผม มาเบิ่งกันครับ อาจารย์มาเบิ่งตัวที่หนึ่งครับผมนี่ครับ หนึ่งกุกนะครับผม เสียงเล็กครับผมเล็กกลางนะครับ เรียกนกแล้วครับ ตื่นกล้องนะครับผม ตัวนี้ได้ไม่ไหม้นะครับได้เมื่อวานนี้ครับผม นกหัวดำนี่ครับหน้าอกดำนี่ครับผม อยู่ในคลิปนะครับเสียงนะครับผมเสียงห้องๆนะครับตัวนี้ เสียงกลางกลางไปใหญ่ตัวนี้ครับ นกหนาดำนะครับผม ราคาหลักร้อยนะครับ ใครต้องการนกงามๆกับตัวนี้ครับ ใส่ปลอกขาครับผมค่าล่มครับผม นี่ครับ ค่าล่มดีครับตัวนี้ครับ ขาแข็งใหญ่นะครับผม ค่าล่มบ่ต้องห่วงครับตัวนี้ครับ ใส่ปลอกขาไว้คือแมนเลยครับ ตัวที่สามครับผมเสียงกลางนะครับ ตัวใหญ่ยาวนะครับตัวนี้ลายสวย นะครับ เบิ่งตัวนี้ครับ ตัวที่ขาใหญ่นะครับตัวที่สี่ครับผม นี่ครับเป็นนกคาร่มจัดนะครับตัวนี้ นะครับ ขานี่เอาหลอดใส่บ่ได้นะครับขานกตัวนี้ครับ ตัวใหญ่นะครับผม ตื่นกล้องตื่นกล้อง นี่ครับตัวใหญ่ขาใหญ่นะครับ เอาหลอดใส่บ่ได้นะครับตัวนี้ครับ ตัวที่หาครับผมนี่ครับ ใหญ่ มีแตนกตัวใหญ่นะครับก้อยนิ้วก้อยใหญ่ๆนะครับ นกปลานี่ครับผม นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับ สวยลายสวยครับ ตัวที่สี่นะครับผมซีที่หานะครับ ลืมไปตัวที่หาตัวนี้ครับผม ตัวใหญ่หนาสวยรอนะครับหมอนี่ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวที่หกนะครับในบ้านครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เสียงกลางนะครับตัวได้เจ้ามาเล่นะครับขันนะครับมือนี้ครับ ขันเต็มเสียงเลยนะครับนี่ครับเฉลยมาเล่นะครับมือนั้นครับเสียงห้องๆนะครับแต่ว่าตีนกมาเล่ผมนะครับเนี่ย เจ้านี่แหละครับเอาไว้ในบ้านนี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับแต่บ่ทันเห็นคู่นะครับผม แต่ว่าขึ้น ขันเรียกขันเรียกแต่บ่ทันเห็นคู่นะครับ นกบ่กี่มื้อนะครับตัวนี้ครับ มันมืดครับในบ้าน เอาเบิ่งอีกครับ นี่ตัวหนึ่งครับผม ได้เมื่อวานนี้ครับผม เขาเบิ่งในคลิปได้ครับ ต่อกระโจมครับ เจ้าหลอดนะครับ เชื่องครับ แพ็คคู่นะครับผมตัวนี้ครับ กับตัวดำครับผม ครับเชื่องนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ อาจารย์ทักเข้ามานะครับผม เอาแบบกันเองนะครับ ผมหลักร้อยนะครับ เสียงหองนะ เสียงมวนตัวนี้ เสียงคู่มวนนะครับ คู่แบบหลักๆนะ ตัวนี้เขาเบิ่งในคลิปได้นะครับ คลิปเจ้าหลอดต่อกระโจมนะครับผม แพ็คคู่นะครับ ตัวนี้คู่หลักๆนะครับ ตัวนั้นเสียงหองๆตัวคู่ตัวนั้นนะครับ ครับ สวยนะครับ ราคาหลักร้อยครับอาจารย์ทักกันเข้ามาครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจนกชานนะครับผม มีเบิดนะครับผม หมุนปลาลอยนะครับ ปลาลอยแต่ว่าชานนะครับ ตัวนี้เป็นนกริ้วหนานะครับ ริ้วหนา 3-4 คำครับผมนี่ เป็นริ้วหนาครับ ริ้วหนาประมาณ 3-4 แล้วก็จังมีกุกนะครับนี่ขึ้นต้นนี่เป็นริ้วก่อนเลยครับ เสียงกลางนะครับผม ตัวนั้นก็กุกเดียว ตัวนี้สองกุกเต็มครับผม สองกุกเต็มนะครับตัวนี้ ตัวผมลงคลิปแล้วครับนี่ สองเต็มนะครับ คาร่มนะครับตัวนี้ครับ สองเต็มคาร่มครับตัวนี้ บางที่ก็โยนคู่ก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับ สองกุก โยนสองกุกแล้วก็คู่เลยครับ ตัวนี้ครับ เบื้องหลังบ้านนี่ครับ นกหลายครับ ช่วงนี้บ่ทันได้แยก บ่ทันได้คัดออกนะครับ มีบัวแต้มตัวหนึ่งครับ บัวแต้มตัวหนึ่ง โอ้ อย่างสวยนะครับ ไหนล่ะ ตัวใหญ่ๆครับ นี่ ไปไหนล่ะ นี่ครับ นี่ ขาขาวๆนี่นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ บัวแต้ม สุดสายเลยครับ อยู่หางนะครับ นี่ครับ แต้มหลายครับ ตัวนี้ครับ บัวแต้มครับ ไล่ตีกันคู่กากๆไว้แล้วครับผม นี่ครับ ตัวนั้นนะ ไล่ตีหมู่ครับ เนี่ย นี่ ตัวนี้ครับ นี่ลูกนกนะครับผม ตัวใส่หลอดเนี่ย คาร่มจัดนะครับ ผมก็ต้องแยกออกนะครับผม เนี่ย ตัวนี้ นี่ ไล่ตีหมู่ครับผม นี่ หมอนี่ครับ ตัวนี้ขาแข็งใหญ่นี่ครับผม นี่ ขาสั่นนี่ บัวแต้มเสียนสอเต็มนะครับ นี่ ตัวนี้ครับ ตัวใส่หลอดคาร่มนะครับ ผมก็เลยบ่ทันมีคัดออกนะครับ นี่ หมอนี่ไล่ตีหมู่นี่ หมอหน้าหล่อนี่นะครับ ตัวนี้กุ๊กเดียวนี่ ตัวนี้เห็นขันอยู่นี่ หางสั้นๆ นี่ กุ๊กเดียวนะ แต่หมอเสียงใหญ่ หมอตัวใหญ่นี่บ่ทันได้ยินเสียงนะครับ จักเป็นเสียงจั่งใดบ่นี่ คือบ่ได้ขันบ่หยัง ลายสวยนะครับ แต่ว่าบัวแต้มเต็มเลยครับ นี่ นี่ ตัวนี้ครับ นี่ หน้าใหญ่ๆ นี่ บัวแต้มนะครับ เด้อ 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 ไปเบิ่งนะครับ พู้น เต็มหางครับ นะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาครับผม ตัวละขายบ่แพงนะครับพี่น้อง เอาสองสามแดงหรือว่าจะไดก็โทรทักกันเข้ามานะครับผม ต่อราคากันได้นะครับ ผมบ่ค่อยอันนี้หรอกครับ ใผอยากได้ ขอฟรีก็สิให้นะครับมื้อนี้ <laughs> ทักเข้ามาครับผม แต่ว่าให้คุยกันก่อนนะครับผมเนาะ บ่ยากหรอกผมนะครับ เอาไปเลี้ยงซอยกันนะครับ ให้ผมค่าข้าวก็ได้เนาะ 100 200 300 นะครับ แล้วแต่นะครับ เลี้ยงมาโดนแล้วเนาะ บ่ยากครับ โทรเข้ามา แอดไลน์ก็ได้ครับ 092 นะครับ 504 6311 นะครับ 092 504 6311 แอดไลน์ก็ได้ โทรมาก็ได้ครับผม นะครับ เดี๋ยวผมสิใส่เบอร์ไว้นะครับ ในหน้าช่องนะครับผม ครับ อาจารย์โทรเข้ามาครับผม สวัสดีครับ